สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้อ้อยน้องปูเป้นะคะ มากิน อันนี้กำลังตัดนะคะ ขึ้นรถนะคะ เอาไว้หน้ารถ เดี๋ยวไปดูควานโนนะคะ ควานโนตัดอยู่ด้านนู้นนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้อ้อยเรา ให้น้องช้างได้กินนะคะ ปีใหม่ทำบุญนะคะ อ้อยคั้นน้ำนะคะ ลำใหญ่มากเลย มีแต่ลำใหญ่ๆโตๆเลยใช่ไหม
อ้อยสวยมากนะครับ นู่น เขาไปฝั่ง
ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ข้างหน้านะคะ เอาเสื่อพับไว้ ปิดไว้ไม่ให้ปูเป้เห็นนะคะ จะให้กินทีละน้อยนะคะ กินตลอดนะคะ กินเรื่อยๆ ถ้ากินทีเดียวก็ไม่มีกินอีกนะคะ ก็เลยต้องให้กินทีละเล็กละน้อย การกินเรื่อยๆนะคะ สักขึ้นรถก็สองลำสามลำ ขึ้นอีกก็สามลำสี่ลำประมาณนี้นะคะ ถ้าให้กินหมดเลยก็คือหมดเลยค่ะ ไม่มีกินต่อ เวลาพักเวลาอะไร หมดปากแล้วนะคะ ดูด้านหลังนะคะ กำลังตัดเลย ปูเป้ กำลังกินยอดนะคะ ยอดอ้อย ปูเป้ ดูหน้าค่ะ อร่อยไหม ไหนดูสิ มือหน่อย มือหน่อย ไหนจับมือหน่อย จับมือหน่อยค่ะ อุ้ย จับมือหน่อยค่ะ <laughs> ปูเป้ก็เดินมาแล้วนะคะ บรรยากาศคือเงียบมากเลยนะคะวันนี้ ดูความสุขของนาง ขนาดว่าปีใหม่แล้ว รู้ว่าเขายังไม่กลับมาก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าเงียบมาก หาแต่ของกิน เดินไปเรื่อยๆ แดดเริ่มมาแล้วนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ ปีนี้ ปีใหม่นี้ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะคะ เดินต่อไปปูเป้ น้องก็เอากล้วยมาให้พี่ปูเป้นะคะ คุณแน่ไปคุณท่านเห็นช้าง
แล้วแต่คนแล้วก็ตกใจได้ว่าตัวเนี้ย
หองว่ายังไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นช้าง ให้ไปเลยค่ะ
นายพุ่นน่ะนายพุ่นน่ะ
โอ้ยจับพันเอาเออ เห็นแล้วปะนี่ไม่ร้องเลย <laughs> เออกล้วย
พี่เบ้าของ
กินแต่เป็นเครือเป็นเครือนะคะ
เอาใส่แบบว่า ยานบ่ ขอบคุณก็สั่ง
เก็บทุกหน่วยค่ะ เก็บทุกหน่วยค่ะ กิน ห้ามมีห้ามเหลือ ตอนนี้คุณพี่ก็จะพาน้องนะคะ ลอดท้องช้างพี่ปูเป้นะคะสะเดาะเคราะห์ปีใหม่นะคะ ในคนไม่ค่อยถูกกันมาลอดท้องช้างกันนะคะ ดูว่าปูเป้จะทำยังไง ไม่ค่อยถูกกับควานแจ็คนะคะโอ้โหเบิ่งควันออกเลย
อ้าวพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัวพุทโธพุทธะ
เออยืนดีแท้ นั่น มือนะคะ
ออกไปเสนามณฑลยาเข้ามาไก่นะมะปะทะนะโมพุทธายะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวินาศสันตุมุตเคราะห์มุตสูมุตโลกมุตภัยเด้อหลอดตรงกลางมือดีๆไม่แห้งเย็นไว้
มีไฟผูกแขนให้น้ำด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะปิดแล้วนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ